พี่อยู่พี่
สวัสดีจ้าป้า
เอามาหลายคนเอานั่งนั่งเดี๋ยว เห็นบ่เรายังจำได้ที่คนทันแล้วว่าปตานี่ออกไปสักก้อนนะ เออถ้าแอร์ขอโทษสามแม่มา เอาแม่สิเขาเนี่ย พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่เงี้ยไผเนี่ยไผเนี่ยเอา
สวัสดี
แม่ไผน้องออย
น้องออย
คนสวยเฮา
สวัสดีค่ะ
จะเบิ่งอะไรเด็ก
จ้าก็หูเห็นนิสัยกับบ่รู้ว่าเป็นพี่น้องเนาะค่ะบ่เห็นจ้า
นี่ลูกไปเยอะโดนเหรอลูกลูกไปเยอะสองคน
ลูกประพรไม่ได้มาดอก
ป้าพรไม่ได้มา
ไม่ได้มาจักคนเลย
พี่น้อง อันนี้พี่น้องทางหยังกับป้าพรพี่น้องผสม
ละเอียดจ้านี่แหละ
เนี่ยพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องทั้งละเอ็ดทั้งอีพอโซนค่ะทั้งอีพอทั้งผัวเล่าผัวไม่โซนนี่
สวัสดี
พี่น้องทั้งละเอ็ด
สวัสดีค่ะ
เงาเงาอีพอ
จำได้เนาะ
จำได้เอาไผเนี่ย
จัก
เบิด
พี่น้องมาหลาย
บ่เถียงต่อยายเลย ยายเถียงตัว
จำได้ค่ะ
แล้วจำ
ยายก็จำได้เบิดจำคนได้เบิดแต่ว่าคันไปแล้วก็ว่าผู้ใดมาหาเจ้าก็ว่าจักก็ว่าจังซี่คือเก่า
ถามว่าดีใจบ่ลูกหลาน
มีกะอีผม
มีกะอีแมนบ่มีจังไดยังจำได้
เออนี่แม่
จำได้
จำได้เบิด
จำได้เบิดเนาะ
มีลูกกับผมจริง ก็คือแม่อยู่
ไป ไป
จ้าขอบคุณค่ะ
ลูกเต้าลูกเต้าเอาตัวรอดทุกคนเราเรารวยกันตะกี้ว่าจะแล้วเราเว้ากันภาษาชาวบ้านร่ำรวยก็ตะกี้ ตะกี้มันทุกข์มันยาก
ไป
อีพอนั่งอยู่นั่งอยู่ไปใส่บ่ได้
ไปใส่บ่ได้ไปไง
ไปเที่ยนั่นเนาะไปกลับมาสิได้ก่อน30 ป่วยแล้วป่วยยังคือเก่า อายุยืน
เออก็จังว่าอ้าวคนเป็นยังไงถามค่ะ นั่นอ้าวคนก็อยู่คือเก่า
ใจกับมาใจ
นี่คือทางคนลุงซ้าย
ตอมแม่มาตอมแม่
โอ้ เขาเข้าหา ขอแสดงความเสียใจนะไปเลย
นี่ นี่
น้องออยคนสวย
สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้อา อันนี้อาฉัน
เอ้ย มาปอด
อาฉัน
แฮงดีนี่ก็ได้เนาะ จ้า เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ ไปล่ะ ไปเข้าห้องน้ำ ไป เฒ่าดองพาเฮ็ดเด้อ พาไป
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง